ความรักคนวันศุกร์นะคะใบแรกมาแล้ว8ไม้เท้า1ไม้เท้า9ดาบแล้วก็เป็นไพ่1ถ้วยแหมคนวันศุกร์นะคะก็คือ8ไม้เท้าคือว่า ความรักเนี่ยจะมาจากไหนนะคะมาจากการเดินทาง8ไม้เท้ามันจะหมายถึงการเดินทางหรือว่าการทำอะไรที่ไปข้างหน้านะคะเพราะว่ามีไพ่ของ1ไม้เท้าขึ้นมาด้วยหรือการเปลี่ยนงานใหม่บางคนเปลี่ยนงานใหม่ก็มาเจอแฟนเลยนะคะเพราะทำไมมีไพ่ของถ้วยความรักขึ้นมาเนาะมีไพ่ของ9ดาบ9ดาบก็คือหมายถึงว่าทีแรกนี่อาจจะมีความรู้สึกว่าแหมเปลี่ยนที่ใหม่ฉันจะเป็นยังไงเปลี่ยนที่ทำงานใหม่หรือว่าเปลี่ยนสังคมใหม่บางคนก็เปลี่ยนย้ายบ้านย้ายอะไรใหม่จะเป็นยังไงบ้างกลายเป็นว่าพอย้ายมาเจอความรักสนิทนะคะเจอเพื่อนที่ดีเจอกัลยาณมิตรหนึ่งถ้วยไม่ได้หมายถึงแฟนอย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีก็ได้นะคะถ้าคนมีความรักอยู่แล้วนะถือว่าความรักไปได้เรื่อยๆเพราะไม่มีไพ่เสียเลยเก้าดาบไม่ใช่ไพ่เสียเก้าดาบเป็นไพ่ของความเครียดคิดมากนะคะบางคนมีแฟนนี่ก็อาจจะคิดมากนู่นนี่นั่นบางคนก็หึงหวงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกให้ใจเย็นๆนะถ้ามีอะไรทะเลาะกันก็พูดคุยกันเพราะไม่มีไพ่ของการเลิกราหรือทะเลาะรุนแรงจะมีแต่ไพ่ของเก้าดาบก็คือการเครียดหรือคิดคนเดียวนะคะบางคนนี่แหมสงสัยแฟนหรือว่าคล้ายๆกับไม่ยอมถามจริงๆถามได้เนาะนะมีอะไรก็ต้องหันหน้าพูดเข้าไปพูดคุยกันอย่าคิดคนเดียวเนาะนะคะแต่ไพ่สรุปเป็นไพ่ดีค่ะไพ่หนึ่งถ้วยยังไงคนวันศุกร์ก็โชคดีนะคะถึงไม่มีความรักก็มีเกณฑ์ที่จะมีความรักมีเจอคนรักนะคะหรือว่า มีเกณฑ์มีรักใหม่ละกันเพราะหนึ่งไม้เท้ามันหมายถึงบุคคลใหม่นะคะมีเกณฑ์มีรักใหม่ใครที่รอแฟนอยู่รับรองมีเกณฑ์มีคนมาจีบแน่นอนนะคะ